3 วิธีง่ายๆ พัฒนาภาษาอังกฤษได้แบบไม่กินเวลาชีวิตคุณ ใครอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ วิธีที่1นะคะก็คือในขณะที่คุณอาบน้ำปกติทำอะไรคะ ก็อาบน้ำ <laughs> วันนี้นะคะเราสามารถเปิด audio นะคะ ฟังไปด้วยนะคะในขณะที่เราอาบน้ำจะเป็นวิทยุก็ได้หนังสือเสียงก็ได้มีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อ Audible นะคะเป็นแอปหนังสือนะคะ ที่จะมีคนอ่านให้เราฟังนะคะ ในขณะที่เราอาบน้ำค่ะ โอเค และอื่นๆก็คือคุณสามารถเปิดสื่อภาษาอังกฤษนะคะ ฟังได้ แต่ไม่ใช่ฟังเพลินๆอาบน้ำไปไม่พูดอะไรเลย คุณจะต้องฝึกพูดด้วยค่ะ ในเวลาที่ได้ยินคำศัพท์ใหม่ๆ หรือคำศัพท์ที่สนใจนะคะ ก็สามารถพูดคำนั้นออกมาได้เลย จะเป็นพูดในใจก็ได้ หรือจะออกเสียงออกมาก็ได้นะคะเพื่อให้เราชินกับเสียงใหม่ๆคำศัพท์ใหม่ๆ ที่เราได้ค่ะ 2 ก็คือจอยกลุ่ม Facebook ที่เราชอบค่ะ ลองดูนะคะ ตอนนี้กิจกรรมที่เราชอบสุดๆเลยคืออะไร ล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนจาก Magic Ears นะเป็นรุ่นพี่นะคะมาแชร์บอกว่าครูพลอยคะเพื่อนฝรั่งพูดอันนี้มาค่ะ แปลว่าอะไรอ่ะพลอยก็แอบไปดูนิดนึงโหเพื่อนคนนี้เขาไปจอยกลุ่มออกกำลังกายของผู้หญิงนานาชาติ ที่ต่างคนต่างจะมาให้กำลังใจแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะ แล้วพลอยก็คิดว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีหนึ่งได้ออกกำลังกายด้วยสองก็คือได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือหุ่นเฟี้ยะของนักเรียนรุ่นพี่ของเรานะคะ ที่มาให้แอดมินและครูพลอยได้ดูในไลน์นะคะ โอ้โหครูพลอยอยากจะลุกออกไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ตอนนี้คุณชอบกิจกรรมอะไรคะ ลองถามตัวเองดูนะ อาจจะชอบเรื่องกีฬา เรื่องการเมือง เรื่องหนังสือ เรื่องของงานอดิเรก เรื่องการท่องเที่ยว ชอบอะไร สนใจอะไร ไปโฟกัสที่กลุ่มนั้นนะคะ 1 เราจะได้คำศัพท์นะคะ 2 เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆนานาชาติด้วยค่ะ 3 ค่ะ ในขณะที่เราออกเดินทาง หากเราไม่ต้องเป็นคนขับรถนะคะ เราเป็นคนนั่งนั่งรอ BTS นั่งรอรถเมล์นั่งรอรถไฟ หรือมีรถแต่ว่าเราไม่ต้องขับเองนะคะ เราสามารถใช้เวลานี้นะให้เป็นประโยชน์นะคะ ด้วยการอ่านหนังสือค่ะ ในขณะที่พลอยได้เดินทางไปต่างประเทศ การรอเครื่องบินเนี่ยโอ้ยไม่รู้จะทำอะไรค่ะ เดินเข้าไปในร้านหนังสือนี่เลยล่าสุดได้เล่มนี้มานะคะ ชื่อว่า Before the Coffee Gets Cold นะคะ ในการอ่านหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้จักคำศัพท์ทุกคำเข้าใจทุกประโยค เพราะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันจะมีบางคำที่มันยาก บางคำที่เราเข้าใจ ให้เราอ่านรวมๆก่อนแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปกับเรื่องราวเรื่อยๆ แต่วิธีการอ่านหนังสือไม่แนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ โอเคไหมไม่มีพื้นฐานเลยไปอ่านหนังสือนี่คือจะเสียใจมากนะคะ จะอ่านไม่รู้เรื่องเลย แต่แนะนำสำหรับคนที่เริ่มพัฒนาภาษาอังกฤษมาหนึ่งระยะและอยากจะมีคำศัพท์ที่ดีขึ้น อยากจะแต่งประโยคที่สวยขึ้น อยากจะเห็นวิธีการใช้ประโยคผ่านสถานการณ์สนุกๆ และเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็หยิบมาได้ อย่าให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็น 3 วิธี ที่จะทำให้คุณสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ ในปีนี้ค่ะ ใครมีไอเดียเด็ดๆ อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ก็เขียนมาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังพัฒนาภาษาอังกฤษอยู่ ลองเอาหนึ่งวิธีนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ และทักษะภาษาของคุณจะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้นะ พิมพ์คำว่า like บอกครูพลอยหน่อยนะ ไม่แน่นะ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้อีก หรือไม่แน่เราจะเจอกันในไลฟ์ดีไหมพลอยมาแชร์เทคนิคดีๆให้กับคุณได้เรียนรู้กัน เอาไหมคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใส สดใสมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ Bye.